สวัสดีครับผมศักดิ์ช่องวิถีชาวดอยครับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดต กาแฟที่เราปลูกไว้เนาะเดี๋ยวว่าเป็นยังไงตอนนี้กาแฟผมก็ แล้วรดน้ำปรากฏว่ากาแฟมันก็ออกดอกมันบานเนาะพูดไงคือมันบานกาแฟเนี่ยตามธรรมชาติถ้าฝนตกมันจะบานทุกคน นี่ตอนแรกว่าเราว่าจะไม่รดน้ำเลยนะแต่ว่าเรามันเหี่ยวเลยแล้วรดน้ำมันปรากฏว่ามันบานเลย นะครับจริงๆอยากปล่อยให้เป็นธรรมชาตินะครับทุกคนนี่ครับกาแฟมันบานอย่างนี้เนาะ เพื่อน นี่ เดี๋ยวไปดูกันนี้ครับเนี่ยครับ กาแฟเนี่ยเวลามันบานเพื่อนๆมันจะมีกลิ่นหอมมากเลยนะ หอมมากเลยหอมแบบ ยังไงล่ะแบบว่า จะพูดไงดีล่ะ เหมือนกับว่าเราอยู่ ยังไงล่ะ รดน้ำหอมมาพลิกคว่ำประมาณนั้นเลยในป่าเนี่ยมันจะกลิ่นหอมมากเลย ไม่ว่าเราจะเดินบนดอยข้างบนเนาะเดินบนดอยแล้วก็ยังไงล่ะมันจะกลิ่นแรงมากกลิ่นแบบ มันยังไงพูดไงล่ะมันกลิ่นมันหอมจนเหม็นเลยเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้เพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ดูที่มันบาน นะครับดี นะครับ บานขึ้นหน่อยแล้วก็เริ่มสวยขึ้นทุกคน กาแฟนี่ก็เริ่มสวยขึ้นหน่อยเพราะว่า ตั้งแต่มาดูแลก็ต้องดูแลอย่างดีมาดูแลทุกวันเหมือนเด็กเหมือนครอบครัวหนึ่งเลยว่างั้นเลย นะครับ เรามาดูฝั่งนี้ อันไหนเล็กๆอันที่ว่างแล้วก็ปลูกทุกคนนี่อันไหนว่าระว่างเราปลูกเนาะ ทางเดินตัวไหนระว่างเราจะปลูกเราก็ปลูกเลยทุกคนเนี่ยนะปลูก มันก็เริ่มโตแล้วเนี่ยครับได้ปีหนึ่งพอดี เนาะ เนี่ยเพื่อนๆเราตัดยอดนะพอเราตัดยอดตรงนั้นใช่ไหมที่เราเคยกล่าวทำคลิปหลายๆรอบ นะครับพอเราตัดยอดนะครับตรงนี้ใช่ไหมตัดทิ้งเลย มันจะเป็นพุ่มอย่างนี้ทุกคนเนี่ยมันเป็นพุ่มนะดูนะมันเป็นพุ่มอย่างนี้ นี่ มันเป็นพุ่มนะครับบ้านะ ลักษณะนี้เวลามันมีลูกเนี่ย มันจะมีลูกเยอะมากแล้วก็มันจะต้นมันแทบจะรับน้ำหนักไม่ไหวแล้วต้องเอาอะไรมาดามไว้ทุกคน ไม่ให้มันล้มอ่ะมาดามไว้ดามไว้ใช้คำว่าดามเลยนะ มันจะล้มนี่เหมือนกันนี่ นะครับนี่มันก็เขียวอย่างนี้ อันนี้มันบานไปแล้วก่อนหน้านี้ฝนตกทุกคนเนี่ย บางอันก็บานไปก่อนหน้านี้ไปแล้วเนี่ยอันนี้ก็บานไปก่อนเห็นไหมอันนี้บานใหม่ มันเหมือนเขาว่า จะมีความมันจะสุกค่อยๆสุกไปเรื่อยๆแต่ต้นนึงมันสุก หลายระยะ อันไหนสุกก็เก็บก่อนวันหลังก็มาเก็บอันที่มันบานหลังก็สุกทีหลังประมาณนั้น หรืออาจจะถึงหลังเมษานี่ก็จะฝนตกหนักมันก็จะบานอีกทีหนึ่งมันจะนั้นสุดท้าย ช่วงที่บานหลังเมษามันจะสุกหลังปีใหม่ แต่ช่วงนี้เดือนมีนาเนี่ย มันจะสุกก่อนปีใหม่เราจะเก็บก่อนปีใหม่ทุกคน เนาะ นี่ เอาเป็นตาอย่างที่กล่าวทุกคนตอนเราเก็บแล้วจริงๆปีที่แล้วนี้เราเคยเก็บนะถ้าเราเด็ดดีๆมันจะออกดอกที่เดิมอีกเนี่ยที่เดิมที่เราเคยเก็บไปแล้ว การเก็บไม่มีผลการเก็บไม่มีผล อ๋อสปริงเกอร์เรา นี่ครับฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้ ครับบานอย่างนี้ บานสวย นี่ครับต้นอันนี้ต้นส้มทุกคน ต้นส้ม ต้นส้มมันสวยมากอันนี้เพิ่งสวยทุกคนผมมาอยู่ปีหนึ่งเพิ่งสวยขึ้นอ่ะเพิ่งแตกยอดเนี่ยเพิ่งแตกยอดแตกอะไรสวยขึ้นเพิ่งสวยอ่ะ ก่อนหน้านี้ก็อย่างที่กล่าวแล้วผมปลูก ไว้แบบ ปลูกแบบอะไรเขาเรียกว่าทิ้งขว้างเนาะแบบไม่มีใครดูแลทุกคนแล้วก็ผมก็กลับมาดูแลอย่างที่เคยทำคลิปก่อนนี้ไปแล้ว แต่โดยรวมแล้วที่นี่ ปลูกอะไรก็สวยครับย้ำว่าปลูกแล้วก็สวยแต่คนส่วนมากเขาไม่ปลูกทุกคนเขาไม่ปลูกสิ่งแบบนี้นะครับเขาไม่ชอบปลูกแบบนี้ จริงแล้วปลูกอะไรก็ได้หมดแหละที่ พืชผลเนี่ยสวยหมดแต่ว่าเขาไม่ปลูกกัน นะครับ เขาไม่ค่อยปลูกเราไปดูเนี่ย ฝนตกเฮ้ย อันนี้มังคุดทุกคนนี่เป็นมังคุดใหญ่แล้วนะแป๊บเดียวโตแล้วเนี่ย เป็นมังคุด ปลูกทุกอย่างแล้วผมตัวเนี้ยนะครับ โอ้ยมันบานจนทุกคนดูดิกลิ่นหอมหอม นี่ อ๋ออันนี้บานอันถือว่าเยอะมากทุกคนต้นนี้เนี่ยต้นนิดเดียวแต่ว่าบานแบบสุดๆเลยดูดิ ตามซอกกิ่งดูดิเดี๋ยวมีแต่ดอกมันเลยดูดิ ต้นหนึ่งเนี่ยเยอะเลยขนาดนี้หมดเยอะมากนะทุกคนเนี่ย นะครับ ถ้าเรา ปลูกแบบ ให้น้ำหมายถึงว่าให้ปุ๋ยเต็มที่หรือให้ปุ๋ยคือปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรก็แล้วแต่หรือปุ๋ยเคมีก็แล้วแต่เนี่ย มันจะบานแบบเต็มที่เหมือนกันนะทุกคน มันก็จะออกดอกบานเต็มที่มีลูกเต็มที่เหมือนกันแต่คนส่วนมากเขาไม่ใส่ใจ เขาไม่ใส่ใจนะครับกาแฟที่เราปลูกไว้เนี่ย โอเคทุกคน วันนี้ก็ให้ชมกาแฟ กาแฟบาน อ่าง อย่างต้นนี้เมื่อก่อนมันต้นขี้เหร่อย่างผมเคยกล่าวทุกคน ไม่ได้มองบางต้นอาจต้นขี้เหร่มันอาจจะสวยมาข้างหน้าก็ได้มันไม่แน่นอนมันอยู่ที่เราแต่งทุกคนตอนแรกต้นนี้ขี้เหร่มาก ผมแทบไม่ได้มองเลยมันแทบไม่สนใจแต่กลับมาสวยเลยแค่ตัวเนี้ย เนี่ยตอนแรกมันกิ่งมันหักทุกคนเนี่ยนะกิ่งมันหักตรงนี้เนาะนี่มันหักแล้วมันแตกกิ่งขึ้นมาใหม่แบบเนี้ยผมก็ปล่อยให้มันขึ้นอย่างนั้นผมไปตัดกิ่งยอดทิ้งเนี่ยกลับมาก็สวยเลย สวยมากเลย จากต้นขี้เหร่ขี้เหร่กลับสวย สวยมากเลยอ่ะ นี่นะเขาเรียกว่าคนใจ คนที่สวยเพราะแต่งถึงสวยทุกคนมันเรื่องจริงทุกคนมันหนึ่งแม้แต่ต้นไม้เราต้องแต่งมันก็ต้องสวย ต้นขี้เหร่กับแต่งกลับมาสวย ต้นที่สวยแล้วยิ่งแต่งก็ยิ่งสวยอีกไปใหญ่เลย มันเป็นอย่างนั้นเนาะ เนี่ย ทุกคน ที่ว่างๆแล้วก็ปลูกทุกคนนี่ว่างๆแล้วก็ปลูก หมดทุกว่างๆแล้วก็ปลูกหมดอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมเราปลูกหมดตามทางเดินปลูกหมดเลยเนี่ยนะครับ ก็ผมกลับมาอยู่กลับมาลาออกจากงานผมปลูกหมดเลยปลูกหลายร้อยต้นเนาะนี่ ทุกคนกำลังโตเนี่ยทุกคน ปลูกเต็มแต่ว่างๆเนี่ยปลูกหมดเลย แล้วมาดูฝั่งนี้ก่อน อันนี้เราทำคลิปเราเคยทำคลิป วิธีปลูกกาแฟแบบวิถีชาวดอยทุกคน นี่เราปลูกที่ทำคลิปเคยทำคลิปครั้งหนึ่งไปแล้วเนี่ย มันสวยแล้วโตแล้วนี่โตตอนแรกปลูกต้นเล็กๆนี่นี่เริ่มโตแล้วนี่ นี่ นี่ สวยนี่ปลูกวันนั้นทำคลิปปลูกวันนี้คลิปหนึ่ง นี่เริ่มสวยแล้ว เนาะ อันนี้มันกำลัง แตกช่อออกแตกพุ่มเนาะพุ่มดอก มันก็จะบานอีก2 วัน 3 วันเนี่ยทุกคนเนี่ย ถ้าเกิดเราโดนฝนกาแฟมันจะเป็นอย่างนี้นะถ้าหมายความว่า กาแฟเนี่ยถ้าเราโดนฝนแบบว่าถ้าฝนตกหนักๆใส่มันจะบานทั้งต้นหมดทั้งป่านี่เลยเนี่ยเป็นอย่างนี้ นะครับ เนี่ยดูนะ เนี่ยเพื่อนนี่ นะครับนี่มันนี่ก็จะเริ่มช่อออกจากบานวัน2 วันนี่แล้ว ถ้าฝนตกมันจะเป็นอย่างนี้หมดอันนี้ที่มันบานเนี่ยเพราะผมลดน้ำ ผมรดน้ำกาแฟเห็นมันเหี่ยวตรงนี้มันไม่มีต้นไม้บังผมเลยเอาน้ำมาใส่ ก็เลยมันปรากฏว่ามันออกดอกบานเลยจริงๆผมไม่อยากจะรดนะ อยากให้ออกดอกเป็นตามธรรมชาติของเขาผมก็ไม่อยากจะรดน้ำ โอเคทุกคนเดี๋ยวพาไปดูไปชมโอ้ฝั่งนู้นอีกลูกฝั่งนู้น ภูเขาฝั่งนู้นไกลๆนู่นไปชมแฟฝั่งนู้นอีกมาเป็นยังไง ไม่เคยไปเป็นเดือนทุกคนฝั่งนู้นมันไกลหน่อยแล้วก็ไม่เคยไปเพราะว่ามันทำงานคนเดียว ลำบากทุกคนอยากมีคนมาช่วยทำนะแบบงานแบบนี้เป็นงานทำแบบ เป็นทีมหมายถึงทีมใหญ่แบบทีม หมายถึงว่าชายหลายคนเนาะลำพังตัวคนเดียวผมแทบไม่ไหวเลยไม่ไหวจริงๆงานเยอะมากนะครับ นี่ดูที่มันบานโอ้สวยมากเลยตัวเนี้ย นี่ นี่ทุกคน หอมมากเลย หอมอยู่นี่หอมแบบเหมือนเราฉีดน้ำหอมเยอะๆมาเลยอย่างนั้นกลิ่นแรงมากกลิ่นฉุนเลย โอเคเพื่อนๆ โอเคทุกคนวันนี้ก็ ตอนนี้ก็มาอยู่อีกฝั่งหนึ่งของภูเขาแต่เมื่อกี้มาอยู่ภูเขาลุงนู้นทุกคนเลยนะเดินมาฝั่งนี้ นะครับวันนี้ก็เริ่มออกบานออกดอกบานแล้วเหมือนกันเช่นกันอันนี้บานแบบธรรมชาติทุกคนออกมาบานแบบธรรมชาติ คนนี้ก็โอเคแล้วก็สวยทุกคนแต่ว่า ไม่ได้ดายหญ้าทุกคนมันโรกมากเลยดูดิไม่รู้อะไรไม่รู้ว่าเป็นสวนหรืออะไรไม่รู้นะ ครับมันโรกมากเลยดิ นะครับ รกมาก แต่ดูรวมแล้วก็สวยทุกคนนะครับ สวยอยู่นะครับนี่แต่ว่ามันรกนะเดี๋ยวว่างๆจะมาตัดหญ้านะครับวันนี้ นะครับ นี่ ตรงนี้ดูไม่จืดเลยเฮ้ย นี่ บานแล้ว เนื้ออายุกาแฟเราก็ได้ 4-5 ปีทุกคนแต่ว่าไม่ค่อยดูแลขาดการดูแลก็ไม่ค่อยสวยทุกคนกาแฟฝั่งนี้ก็เช่นฝั่งนั้นก็เช่นกัน แบบมันเละตุ้มเปละเลย ปลูกไปทิ้ง ขว้างนะ โอเคทุกคน วันนี้ก็มีอะไรมากแค่พาทุกคนมาอัปเดตกาแฟที่ผมดูแลเนาะ นี่คือลักษณะที่เราต้องทิ้งงานที่กรุงเทพเราก็มาทำกาแฟนี่แหละ แต่มารู้สึกว่าเหนื่อยมากทุกคนการมาทำงานแบบนี้มันเหนื่อยมันเหนื่อยมาก ในแบบสุดๆเลยบอกไม่รู้จะพูดยังไงครับว่าเหนื่อยยังไงนะครับ ด้วยลำพังเราต้องมาอยู่ที่นี่ตามลำพังด้วยนะครับมันเหนื่อย คือมันอะไรที่มันยังไงล่ะมันซับซ้อน มันเหนื่อยกว่ามันจะได้ ความสำเร็จมาเนี่ยมันเหนื่อยนะครับ พูดง่ายคือกว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทมันลำบากมากมันต้องสู้ชีวิตจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆมันจะ ได้แบบเหมือนอะไรเขาเรียกอะไรนะ ปูด้วยดอกกุหลาบจริงมันไม่ใช่หรอกทุกคนมันต้องสู้ด้วยยิ่งกว่าทำงานโรงงานอีกมันหนักยิ่งกว่านั้นอีกนะ งานแบบเนี้ยแต่มันเหนื่อย แต่อย่างน้อยเราก็ทำงานแบบเหนื่อยเราก็พักประมาณนั้นโอเคทุกคน โมเยอะแล้วยังไงก็คนชอบก็อย่าฝากให้กำลังใจผมด้วยนะครับช่องวิถีชาวดอยเนาะ ฝากกดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีครับชม EP ต่อไปนะครับสวัสดีครับผม